เห็นบอกมีสิ่งที่พี่ต้องทำให้แม่เป็นประจำด้วยสิ่งนั้นคืออะไรฮะ
ถ้าได้ไปเจอผมก็จะล้างเท้า
ส่วนใหญ่เขาล้างกันช่วงวันแม่นะพี่
ก็ล้างได้หมดทุกเวลา
เพราะเราไม่ค่อยว่างวันแม่เราออกคอนเสิร์ต
เนี่ยพี่คือการล้างเท้าคุณแม่ทุกครั้งที่ไปเจอ
ผมมีมากกว่านั้นก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้แม่สุขใจ
ค่ะ
ครับ
ไม่เอาเรื่องทุกข์ใจไปให้แม่รับรู้ แม่อยู่สวยๆของแม่ดีกว่า
พี่
นี่
ไม่ได้พูดให้หล่อแต่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆและไม่เคยทำให้แม่ทุกข์
พี่เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นหรือว่าก็
ตั้งแต่เด็กแล้วฮะเพราะผมออกจากบ้านตั้งแต่วัย 13-14 ขวบ
อ้าวนี่ไงสิ่งที่ผมอยากรู้ว่า
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่จะไม่เห็นคุณค่าหรือรักแม่มากๆคือ
ครับ
ต้องอยู่ไกลบ้าน
ต้องอยู่ไกลบ้านแล้วเขาความรู้สึกนั้นจะหวนกลับมา
ใช่ครับใช่ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกๆคน ที่เขาเรียกอะไรที่ไม่ค่อยได้เจอแม่น่ะ
ครับ
มันอยากจะทำอะไรเพื่อแม่
จริงพี่
อย่างน้อยก็โทรได้เห็นหน้าแล้วก็ได้เล่าอะไรดีๆให้แม่ฟังได้ ไม่เอาทุกข์ให้แม่ต้องมาแบกรับอะไรเงี้ย
โอ้ดีจังดีจังนะฮะกับรายการดวลเพลงชิงทุนเย็นนี้เป็นการรักษาแชมป์สมัยที่ 43 อีก 3 สมัยเท่านั้นนะฮะเขาจะทุบสถิติการเป็นแชมป์สูงสุดในรายการนี้
อยากให้ทุกคนมาลุ้นเพราะว่าน้องเพชร เป็นคนกตัญญู
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่แบบทำงานตั้งแต่เด็กอ่ะด้วยความสามารถของตัวเอง
จริงๆเขาก็มีความคล้ายพี่พีนะ ไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเป็นคนกตัญญูรักครอบครัว
ถ้ามีคล้าย ครับ ใช่ผมว่าความกตัญญูนำพาเขาด้วยนะ
ครับ
และท่านเขาไปเจอแบบคู่แข่งหลายๆคนอันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลายๆคนที่แบบความสามารถแบบพร้อมที่จะโค่นเขาอะ
โค่นเขา
ค่ะค่ะค่ะ
คือทุกคนมาโหดหมดนะพี่หลังๆเนี่ย
หลายๆคนลืมเนื้อ ร้องมาดีเลยพร้อมที่จะ
ประมาท
<laughs> กรรมการเริ่มแบบหนักใจ
ใจสั่นแล้ว
นะ
หนักแล้วเราจะตัดสินใจยังไง
พอลืมเนื้อปั๊บกรรมการ
โอ้ยสบายเลย <laughs>
<laughs>
ก็ทำให้กรรมการไม่เครียดนะหัวงอกน้อยลง
เชื่อว่าหลังๆกรรมการพอเห็นเก่งๆเริ่มแช่งลืมเนื้อลืมเนื้อทีลืมเนื้อ ให้
ไม่ได้สิเรา
จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
เป็นกรรมการต้องเป็นกลางไง
พออีกคนนึงมาร้องเนี่ยร้องดีเท่าน้องเพชรเลย แต่กลับกลายเป็นว่าแบบจังหวะไม่ดีออกเสียงไม่ชัดบ้างแต่ร้องดีมาก ได้ลมมากเงี้ยมันก็ทำให้เกิด
มีจุดให้ตัดคะแนนอย่างเงี้ย
ตัดคะแนนเยอะอะไรเงี้ย
ไม่หรอกเราก็ ละเอียดเหมือนกันแหละ หนูยังเคยไปนั่งอยู่ตรงนั้น
เครียดไหม
อ๋อเหรอ
โอ้โหหนูหันไปพี่ๆก็นั่งอย่างนี้ครูสลาก็นั่งอย่างนี้
<laughs>
แล้วสุจิราจะยังไงล่ะ
ผมจำได้คุณนุ้ยมี
ร้องไห้
ร้องไห้ใช่ใช
โอ้ยเขานักร้อง่นำอยู่แล้วพี่
<laughs> คือว่าทำมาว่าเส้นพ่อแม่ลูกงี้ นักร้องนำเลย
ไม่แต่สิ่งที่ผมอยากรู้คือพี่หลังรายการเนี่ยพี่ได้คุยกับน้องเพชรบ้างไหม
ผมบอกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี อย่างสมกับที่ตัวเองได้เดินทางมาถึงกี่สมัยกี่สมัย
โอ้โห
โอ้
แต่เขาเก่งอยู่แล้วแหละเราเป็นแค่แบบนิดๆหน่อยๆที่พอให้ความมั่นใจเขามากขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ พี่พีเย็นเนี้ยคู่แข่งน้องเพชรโหดไหมคะ
โหดฮะเพราะว่าก็มาด้วยความ หมายความทุกข์ยากเหมือนกัน
โอ้โหมีเส้นชีวิตที
โอ้โห
ใช่แล้วก็นักร้องคนนี้ก็ไปเปิดหมวก
่
ค่ะ
ร้องเพลงแล้วก็เหมือนเป็นน้องที่ขยันช่วยพ่อแม่
มีความกตัญญูเหมือนกัน
ขายของออนไลน์มีความกตัญญูเหมือนกัน แล้วก็ยังเด็กอยู่
โอ
ก็อยากจะให้ลุ้น
้
กับคู่แข่งของน้องเพชร
ผมบอกว่าต่อยเขาเข้ารอบทุกแมตช์ต่อไปนี้ของเขาคือเข้มข้นแน่นอน
แน่นอนครับ
เพราะว่าผมพูดในสายงานของการเป็นทำทีมงานมาแล้วอยู่แล้วนะผมรู้สึกว่ามันต้องหาคนมาท้าทายที่มันสมศักดิ์ศรี
ครับ
และให้รู้สึกว่าทุกก้าวต่อไปนี้คือถ้าเพชรพลาดแม้แต่นิดเดียวเขาจะพลาดโอกาสการทุบ
ใช่ใช่
record หรือทุบสถิติของรายการ
ครับ
ได้แน่นอนนะฮะ
ไม่รู้ว่าแต่เชียร์น้องเพชรอะอยากให้น้องเพชรทุบ record ได้อะ
อ้าวฉะนั้นไปร่วมเอาใจช่วยน้องเพชรกันนะฝากติดตามด้วยครับกับรายการดวลเพลงชิงทุนนะฮะ6 โมงเย็นทางช่องวัน31เย็นนี้เลยเป็นการ
ค่ะ
ครองแชมป์สมัยที่14ได้หรือไม่ติดตามกันให้ดีนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เสด็จมาก
อ่าฮะ ขอบคุณค่ะพี่พี
ครับยินดีครับเช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะมาทานเบอร์เกอร์แบบไทยๆกันนะคุณผู้ชมมา
ถูกต้องโดนัทยังมีรูทำไมเบอร์เกอร์จะมีรูไม่ได้คะ
เบอร์เกอร์ยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่อยู่จะมีใจ ใครไม่กันมา
เดี๋ยวขอโทษที่ส่งเร็วไป
ยังไงแบบไทยๆยังไง
กระเพราหมูกรอบไข่ดาวเบอร์เกอร์
มีเบอร์เกอร์พะแนงหมูด้วยนะ
เฮ้ย
แล้วคนทำนะคุณผู้ชมเป็นเด็กอายุ 13 ปีเท่านั้นเองและตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยฮะขอเชิญพบกับคุณขวัญและน้องตังลูกชา
ฮะ สวัสดีค่ะ
ยสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นี่
พ่อขวัญและน้องตังที่บอกว่าเบอร์เกอร์รูผมยังหารูไม่เจอเลยฮะ
ใช่ครับ มันเป็นสถานที่ตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำคนแรก
ค่ะ
เริ่มต้นคือ
คุณพ่อทำก่อนเหรอฮะ
ทำคนเดียวเลยครับ
ครับ
อ๋อ
ก็คือไปอยู่ในซอยที่เป็นเหมือนซอยหมู่บ้านของหมู่บ้านร้างๆมันเป็นซอยร้างนะครับมันไม่มีใครใช้งานก็เลยไปขายอยู่ตรงนั้นแต่พอขายดีมากขึ้นมันต้องขยับเข้ามาเพราะคนเยอะ
อ่ะ
ค่ะ
ลูกค้าเลยเรียกผมเบอร์เกอร์รู
อ๋อ
อ๋อรูคือตรอก
ใช่ครับ
เบอร์เกอร์รูผมนึกว่าเบอร์เกอร์มีรูไม่ใช่
อยู่ในที่เล็กๆ
ไม่ใช่ครับ
นะเขาบอกจุดเริ่มต้นร้านนี้เกิดจากลูกชายจริงป่ะฮะ
ใช่ครับใช่
คือยังไงครับ
ก็คือเมื่อตอนต้องย้อนกลับไป9ปีเลยตั้งแต่เขายังอนุบาลเลยเขาชอบทานเบอร์เกอร์อยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
จ้ะ
แล้วผมก็เป็นพนักงานประจำก็ต้องแบบซื้อเบอร์เกอร์จากในห้างเอามาฝากเขาแต่มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่ผมลืมซื้อให้เขา
อ่า อ่า อ่ะ
แล้วเขาก็งอน
โอ้โห
ผมก็เลยตอนนั้นคิดว่าก็แค่ขนมปัง
โปะกับเนื้อ
หมู มายองเนสอะไรแค่นั้นเอง
อ่า
เอามาหัดทำก็ได้แต่พอทำครั้งแรกนี่มันก็เละเลยแตกเป็นหมูกระเทียมเพราะผมไม่รู้วิธีทำอาหารผมทำอาหารไม่เป็นครับ
<laughs> โอ้
ใช่ครับผมทำอาหารไม่เป็น
เพื่อลูกเลยอยากทำเบอร์เกอร์อร่อยๆให้ลูก
เพื่อลูก ใช่ครับก็กลับไปอีกรอบนึงไปที่ร้านหมูอีกรอบนึง
เนี่ยแทนที่วันรุ่งขึ้นจะไปซื้อลูกได้กินแล้วนะลูกรอไป3 ปี
คือ
ฮะ
ไอตรง
มันไม่มีอะไรอร่อยเท่าที่พ่อทำหรอก
ใช่
อ๋อใช่ป่ะตัง
นี่
ใช่ครับ
ทำชิ้นแรกขึ้นมาแล้วก็ให้เขาถ่ายรูปเขาบอกพ่ออร่อยแล้ว
ให้ตังกิน อุ้ย
ก็เลยเอาลง Facebook ครับให้กับพวกเพื่อนๆเห็น
ค่ะ ก็แชร์เพื่อน
ใช่ครับเขาก็เลยสั่งเป็นเหมือนแบบเอ้ยเอามาทำส่งให้พี่หน่อยจากตอนแรกเป็นแค่งานอดิเรก
ขอ 2 ชิ้นได้ไหม ครับ
แล้วก็มาเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ตัดสินใจออกมาทำเต็มตัวเลยครับ
เพราะอาชีพเสริมรายได้เริ่มแซงอาชีพประจำแล้ว
แซงถูกต้องครับ
ไม่แล้วก็แล้วทำไมถึงลูกชายถึงมามีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนี้คะ
แสดงว่าอร่อยจริง
โควิดครับ ต้องบอกเลยโควิดคือจากที่เคยขายได้วันละเป็น100ชิ้น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ได้ไม่ถึง10ชิ้นต่อวันจนสุดท้ายมันไม่ไหวจริง
ต้องปล่อยมือจากน้อง
เอาละจ้างไม่ไหว
ๆใช่ครับ
แล้ว
พอน้องๆก็คุยกันว่างั้นต้องออก
ต้องแยกย้ายกันละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ที่ออกเนี่ยไม่คิดว่าจะออกกันหมด มันออกกันหมดเลย
พอแยกย้ายอ้าวพี่บอกแยกย้ายไปบึ๊บ
ใช่ใช่ปึ๊บเลย
หันมาที่เหลือตัวคนเดียว
ก็เลยเอาเจ้าเนี่ยมาเพราะเขาเริ่มใช้ได้แล้วก็เลยมาเลยสอนตังให้ตังรู้จักวิธีพลิกหมูดูหมูทอดปลาทอดกุ้งทอดไก่ทำไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวนะฮะให้ลูกอยู่ในตำแหน่งย่างเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ไหนตังโชว์ฝีมือสิจ๊ะ
โอ้ อ้าว
น้องตังวันนี้น้องตังทำเมนูอะไรให้กินคะ
<laughs> วันนี้ก็ทำที่จะทำนะครับก็จะมีเป็นตัว เบอร์เกอร์กะเพราหมูกรอบไข่ดาวแล้วก็จะเป็น
เบอร์เกอร์กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
หมู
ค่ะ
ซอสกระเทียมแบบพริกน้ำปลา
ฮะ
แบบพริกน้ำปลาด้วย
หมูซอสกระเทียมพริกน้ำปลา
คือโทษนะไอ้ตอนแรกที่ผมบอกว่าเบอร์เกอร์กะเพราอ่ะผมยังคิดได้ว่าเอามันน่าจะมีซอสกะเพรามีหมูอะไรแต่หมูกรอบเนี่ย
ครับ
กับเบอร์เกอร์มันจะอยู่กันได้จริงเหรอ
มันจะไปอยู่ยังไง ตังโชว์ฝีมือ
อ่ะตังโชว์เลย
ฝึกนานไหมครับกว่าจะย่างเบอร์เกอร์เป็นครับ
ก็นานนานอยู่ครับ
คุณพ่อดูไหมสอนเรานี่
ก็ดูอยู่นะ
พูดดีๆพูดดีๆนี่ออกรายการ
เจ้านายไงแต่เข้มงวดนิดนึง
อันนี้อะไรครับ
ตัวนี้เบอร์เกอร์หมูซอสพะแนงไข่ดาวครับ
ซอสพะแนง
เบอร์เกอร์หมูซอสพะแนงไข่ดาว
พะแนง ตัวนี้เบอร์เกอร์ไก่ทอดครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ตัวนี้เป็นเบอร์เกอร์กุ้งครับ
ปลาป่ะ อ๋อกุ้ง
กุ้ง
ใช่ครับ
โอ้กุ้งตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่หูยพี่
ใช่ครับ
วันนี้คือกุ้งจริงนะ
ใช่ครับ
กุ้งใหญ่มากเลยนะ
ไม่ได้เป็นปลากุ้งบดด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กุ้งมันตัวๆเลยอ่ะ
อ้าวนี่เบอร์เกอร์กุ้งอันนี้เบอร์เกอร์ปลานะฮะอันนี้
เบอร์เกอร์ปลาครับ ตัวนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อแบบบาร์บีคิวครับ
แบบบาร์บีคิว
อ๋อบาร์บีคิวซอสบาร์บีคิว
ก็คือจะมีสับปะรดด้วยนะฮะมีพริกหวานมีมะเขือเทศนะเป็นบาร์บีคิวเลยอันนี้
ใช่ครับ ตัวนี้เมนูขาย double cheese เบอร์เกอร์เนื้อครับ
double cheese เบอร์เกอร์เนื้อผมเอาอันนี้ครับ
พ่อเอานั้นสินะ
<laughs> แต่ทานเผ็ดได้ใช่ไหมครับ
โอ้ยได้ค่ะ
ได้ครับไม่ปัญหาครับ
ไหนลองเบอร์เกอร์กุ้งสิอยากรู้
กุ้งเนี่ยผมจะมีแค่ตัวเนื้อกุ้งกับซอสมันกุ้งแค่นั้นเอง
ซอสมันกุ้งพี่คะ
<laughs>
โทษแรกๆผมก็ตกใจเงี้ยพี่
เห็นไหมเราก็อ้าปากกว้างเหมือนกันแหละ
ไม่เท่าเธอ
อร่อยเลยนะคะกุ้งนี่คือแบบหอมเป็นหอม หอมกุ้งอ่ะ
เบอร์เกอร์เนี่ยก็ดีมากนะเบอร์เกอร์เนี่ยก็ดีมากเลย
เนื้อใช้เนื้อไทยเลยครับแต่ผมเน้นส่วนผสมหลายๆส่วนเบอร์เกอร์ของผมจะมีสเปคอยู่ต่างหากหมูก็เหมือนกันไก่เหมือนกันจะไม่ได้ใช้เนื้ออกมาบด
ส่วนเดียวไม่เนื้อส่วนเดียว
ใช่ครับ
ตอนนี้ตังทำอะไรครับ
ตอนนี้ตังกำลังผัดซอสกะเพราอยู่ครับ
ซอสกะเพรา
ใช่ครับ
ตังครับเวลาช่วยพ่อแม่คือทุกวันนี้คือเรียนหนังสือเสร็จแล้วกลับมาช่วยพ่อแม่เลยหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับ
ใดๆและระหว่างรอพี่ลองพะแนงกันสิ
ผมตกใจน้อยลงแต่ผมก็ยังไม่ชินกับมันอยู่ดี
อืม
เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ เฮ้ยซอสพะแนงดีอ่ะ
ขอบคุณครับ
จากทำกับข้าวไม่เป็นนี่เหรอฮะ
ใช่ครับ
คือซอสพะแนงดีมากเป็นซอสที่ไทยนะรสชาติไทยเลยนะแล้วพอเจอกับหมูมันเข้ากันแต่ขอโทษนะฮะพอกินประกบกับขนมปังมันกลายเป็นเหมือนอาหารอินเดีย
อุ้ยเสร็จแล้ว ดูหมูกรอบ พี่คะ หมูกรอบกรอบเป็นฟันเลยอ่ะ อ๋อ
นี่ซอสพริกน้ำปลาเหรอครับ แต่ทำไมมันเป็นเจลลี่อะพี่
ก็มันจะได้เคลือบๆไงพี่ ทุกคนดูนี่ค่ะ หมูกรอบนายขนาดนี้เลยอะ
โอ้ยอร่อย
จริงไหมครับ
จริง
โอ้ขอบคุณมากครับ
อร่อยจริงนะคุณพี่ทำซอสกะเพราดีมากเลยฮะ
ขอบคุณครับ
คือซอสกะเพราเนี่ยมันมีความแบบ
ระวังโดน
พอดีนะฮะ และสำคัญนะฮะตรงไข่แดงที่ผมกินอยู่อ่ะ
ระวังกามล็อกระวังกามล็อกนะฮะ
ไม่ล็อกครับรุ่นนี้เขาปลดกรามได้เขาคืองูเหลือม อร่อย หมูกรอบชาชูดีมากหนังกรอบแต่เนื้อชุ่มฉ่ำนะฮะ ซอสกะเพราพอเข้ากับหมูกรอบมันแน่นอนอยู่แล้วกะเพราหมูกรอบมันลงตัวอยู่แล้ว
ครับผม
พอไปกินกับขนมปัง ดีเลยดีเลย
ขอบคุณครับ
ในปากคือกะเพราหมูกรอบอ่ะ
อันนี้จะทานง่ายหน่อย
เหรอ
มันจะไม่เหมือนหมูกรอบบีบแล้วก็ทานได้เลยครับ
อันนี้คือทานง่าย
ใช่ครับเพราะเนื้อมันนุ่มอยู่แล้ว
คุณผู้ชมดูนี่ นี่นะ นี่นะ
พี่ขวัญลูกโดดพี่ขวัญนะน่ากลัวมากอ่ะ
ไม่แต่ถ้าทานจริงๆมันจะไม่เผ็ดนะครับ
อันนี้มันเป็นเมนูใหม่ไปเลยอ่ะ มันไกลไปจากหมูกระเทียม <laughs> น้ำปลาพริกด้วยนะ
ครับ
คือเอาจริงตอนแรกผมเห็นราดซอสน้ำปลาพริกเยอะๆผมกลัวเค็มหรือเปล่าไม่พี่ปรุงซอสไว้แล้ว
ใช่ครับปรุงไว้แล้ว
คือความเป็นซอสเนี่ยมันไม่ได้เป็นเค็มแบบเค็มน้ำปลา มันคือการปรุงซอสเลยมันคือซอสเลยคุณผู้ชมลืมน้ำปลาไปเลยนะ
ครับ
แล้วซอสที่เขาปรุงมันดีมากแล้วพอกินมันมี เรียกว่าอะไรแตงกวาเยอะๆอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็ให้ feeling เหมือนกินอาหารไทยอ่ะร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านจะเปิด5 โมงเพราะต้องรอเขากลับมาก่อน
ต้องรอลูกกลับมาก่อน
ใช่ครับ
การมานี่ควรจะมาเวลาไหนถึงจะแบบเฮ้ยชิลๆมาแล้วมีเวลาเลือกสั่งๆไม่ต้องร้อนรนมาก
จำนวนคนไม่เยอะก็ช่วงประมาณตอนช่วงเปิดร้านครับ
ชิวๆ
อ่ะ
อ๋อ5 โมง
5 โมงเลย
ใช่ครับ
ไปแต่เนิ่นๆนะฮะแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณจะได้ชิมได้ว่ามิติใหม่ของการกินเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ที่เรียกว่าผมพูดได้เต็มปากว่านี่คือเบอร์เกอร์สัญชาติไทยแล้วมันไม่ใช่สัญชาติไทยแค่ว่าสักแต่ว่าจะสัญชาติไทยอ่ะ
อร่อย เออ
มันเป็นสัญชาติไทยที่อร่อยจริงๆนะฮะฉะนั้นฝากไว้ด้วยเอาฝากร้านได้เลยครับเชิญฮะ
ครับผมร้านเบอร์เกอร์รูนะครับอยู่ในซอยเพชรเกษม81นะครับ ใน location เนี่ยหาดูได้จาก Google ได้เลยที่ร้านเนี่ยมีที่จอดรถ
ครับ
แต่ก็จะจอดยากนิดนึงเพราะมันอยู่ตรงเชิงสะพานเลย
เพราะมันอยู่ในรูนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ขวัญกับน้องตังมากนะคร
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
มากครับขอบคุณ
ับ
อร่อย
มากๆครับ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.